ว่าฉันไม่ใช่ใบไม้อย่างน้อยก็ช่วยเกรงใจคนใกล้เธอ ที่มันพลำเพ้อสักคนมีไหมเธอที่เสนออยากจะรับหัวใจคนไร้แฟน โอ้ขอบคุณมากครับ จะให้สำหรับคนที่ไร้แฟนหรือผู้ภาษาชาวบ้านคือคนที่ไม่มีผัวทุกท่าน
ไอ้แล้วถ้าโอ้โหหมายถึงถ้าผู้ชายเรา
ผู้ชายก็คนที่ยังไม่มีภรรยา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ไอ้นี่
นี่ออกตัวล้อออกตัวล้อฟรีเลยตัวนี้
ว่าเมื่อกี้นี่ เพราะว่าพี่
เฮ้ยอย่าอย่าซูมเล็บมากอีกตอนนั้นกูไม่ได้ตัดเล็บมานะ
อ่าโอ้จะไม่ต้องบอกเขาขนาดแล้วเขารู้
ตอนโซโล่ไม่ต้องซูมมาก
กูว่าวันนี้ได้เห็นตากล้องตบมือพินแน่กูดูแล้วไอ้นี่แซวเขาจังโอ้ช้างเอ็กพอร์ตครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ อันนี้ให้หรือว่ามาตั้งโชว์ครับให้นะ
ให้
ให้ด้วย
ให้โปงลางเหรอครับ
ขอบคุณครับ
ไอเทพไอแจ็คมึงหวัดดีพี่เขาซะ
โอ้สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
อ๋อ
Export Export โอ้ช้าง
ช้างเอ็กพอร์ตนี่ใครที่เคยกินช้างปกตินะช้างดาบช้างอะไรอย่างงี้นะ
Export อ่า อ่า
ลองมากินนี่ดูให้ได้เลยบางคนบอกว่าอันเนี้ย
เอ๊ะ อ่า
มันจืด คือหมายถึงว่าช้างช้างธรรมดาเนี่ยกินแล้วมันจะขมขมไง
เฮ้ยไม่ไม่ใช่หรอก อ่าอ่าอ่า
เออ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 
โอ้โอ้ยตัวนั้นรีบเว้ยเออเอ้ยมายังมัน แหมกระดกกระดกเบียร์โชว์สื่อนะไอ้ตัวนี้
อย่าให้เมานะคนนี้นะ
เฮ้ย
ดึกๆนี่ทั้งคืนเลยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แจ็คอย่าไปพูดไอ้แมวไปครับ
เออ
โอ้แบบจูจีจูจีทั้งคืนเลย
หาทางกลับบ้านทั้งคืนนะ
เพื่อเอา
เมาเฮียขี่ไปวนอยู่นั่นนะ
แหมกูก็นึกว่าแน่ขนาดนั้นเออ
นะขอบคุณนะขอบคุณสำหรับพี่ๆนะฮะเบียร์ช้างเอ็กพอร์ต
เฮ้ยมาดิเฮ้ยอีกคนนึงมาหาพี่เลยเออมันต้องอย่างนั้น
นะขอบคุณมากนะฮะสั่งดื่มสั่งทานก็ได้
เฮ้ย ทำไมจะอร่อยอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ย
ช้างเอ็กพอร์ตโอ้โหกูต้องซื้อไปเป็นลังๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เออสุด อ่า
เอาไปกินเหรอ
เออ
มึงลองพูดอย่างอื่นเนี่ยมึงไม่ได้กินแน่
เมื่อกี้นี้ผมจัดงานเพลงจากอาสยามสองเพลงเลย
เออผมก็จัดไปแล้วผมก็จัดของอาสยาม
ทั้ง ทั้งเอม็อบด้วยแล้วก็ทั้งเอ่อฟีโน่ด้วย
เออ เอออะไรเวทป้า
เวทป้า
เออเวท
เดี๋ยวพี่มาจัดหลวงไก่ใช่ไหมศิลปินดังมากคนนี้เมื่อกี้บอกวีไปแล้วใช่ไหม
เบา
หลวงไก่ใหม่ๆเลยเพลงนี้
โอ้สตรงสแตมผมจัดหมดมาเดียว ฉันบ้านคนมีประวัติ ไม่ค่อยดี ฉันบ้านคนมีตำหนิ ที่หัวใจ ขอเพียงเธอให้โอกาส ฉันเริ่มใหม่ แค่เธอปิดหูลืมตา เปิดหัวใจ ต้องยอมรับรักเธอทั้งใจไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมาแต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้า ยฉันมันประวัติไม่ดีต้องวัดกันที่หัวใจรับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้ถึงมีประวัติไม่ดีแต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ให้เธอรู้รักเธอจนหมดหัวใจ หลายคนเคยแวะมาฝาก แผลในใจ หลายคนกรีดซ้ำข้างใน ที่แผลเดิม ต้องยอมรับรักเธอทั้งใจไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมา แต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้ายฉันมันประวัติไม่ดีต้องวัดกันที่หัวใจรับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้ถึงมีประวัติไม่ดีแต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ให้เธอรู้รักเธอจนหมดหัวใจ อะสโล ต้องยอมรับรักเธอทั้งใจไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมา แต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้ายฉันมันประวัติไม่ดีต้องวัดกันที่หัวใจรับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้ จึงมีประวัติไม่ดีแต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ให้เธอรู้รักเธอจนหมดหัวใจ คนมีประวัติไม่ดีจะพร้อมยอมปลีหมดทั้งใจให้เธอไว้ ทั้งใจในความรักดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับต้อนรับโอต้อนรับทางด้านหน้าด้วยนะครับอ่าอันนี้
อ่า
โอ้เปลี่ยนมาตรงนี้เนาะจองตรงนู้นไม่ทันใช่ไหมพี่ <laughs> นะครับก็ต้อนรับด้วยนะครับอันนี้
ปกตินี่ก็
ฮะ
ประมาณไม่เกินสี่ทุ่มครึ่งนี่ก็จะเต็มอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้วันคอนเสิร์ต
โอ้โหนี่พิเศษด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้พิ
ต้องรีบจองกันนะฮะ คราวหน้าผมว่าจะเอาคอนเสิร์ตมาลง
อะไรนะ <laughs> เออมึงเล่นเนี่ยเลย
จริงๆเป็นคอนเสิร์ตวันนี้เป็นมันเป็นคอนเสิร์ตระหว่างนูมิเตอร์ร่วมกับร้านเดือนเพ็ญนะครับ
ครับ
ร่วมกันช่วยซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับวันนี้
ครับวันนี้วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งที่บัตรโต๊ะละพันนี้ท่านได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นเงินช่วยเหลือสำหรับพี่น้องที่ได้รับอุทกภัยละกันนะครับ
ครับผม
ก็เมื่อกี้จัดไปแล้วงานเพลงของหลวงไก่ใช่ไหมผม
ครับผม
พอดีแล้วแนะนำอันนี้ขึ้นมาด้วยอะไรสิบเอ็ดรอดออะไรเงี้ยผมจะพอได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
นั่นเนี่ย
สิบเอ็ดดอ
อ่ะ
จะเอาเลยเหรอ
ลองก่อนไหมล่ะ
ฮะ
ลองก่อนไหม
เฮ้ยจัดไปดีครับแขกน้อยๆอยู่เล่นไหมเลย
อ่า อ่า <laughs> มึงดู
ยังพูดไม่จบเลย
ว่า
รายได้ที่ทั้งหมดเลยเอาไป
ครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
อ๋อผมพูดไปแล้วบอกช่วยช่วยไปแล้วช่วยช่วยบอกไปแล้วเมื่อกี้
ครับผมพูดไปแล้วเหรอ
<laughs> เออ
เฮ้ยมึงตัดช่วงนี้ด้วยนะตากล้องนะ
เออ เฮ้ย
ตัดนะ
เฮ้ยไม่ต้องตดไม่ไม่ต้องตัดมันธรรมชาติ <laughs> เออ
เฮ้ย
เออมึงยี่สิบบาทเดียวอะไรมากเนี่ย เออ
นี่มึงไม่มีแฟลชเลยเหรอ
ขอ อะไรนะเอาไม่มีโอ้กล้องไอ้กล้องก็ทันสมัยระดับไหนแล้วโธ่
อะไรวะ
นะวันนี้ท่านก็ที่เข้ามาก็ท่านได้ ร่วมแน่เป็นไงออกเขาเรียกอะไรเนี่ย กล้องใช่ไหมกล้อง วิดีโอเฉยใช่ไหม อ่าถ้าอยากได้พงได้แผ่นอะไรกันนะติดต่อกัน <laughs> อ่ะมาลองอีก
ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดไปยังทุกบ้านเลยนะครับ
โอ้โห ออกช่องไหนวะ
ไปยังตู้เย็นทุกบ้านครับออกช่องฟิต ถ่ายทอดไปยังตู้เย็นทุกบ้านเลยเออ
แหมหลีกหลีกล็อกหนึ่งพอดีเป๊ะ
เออ
อ่ะจัดแนะนำขึ้นมาก่อนครับสิบเอ็ดรอดอก็เราจัดไปก่อนแล้วกันค่ะ
จัดไปครับ
มองมองทำไมมองมองทำไมของใจอะไรหรือเปล่า ฉันลืมหมดแล้วในทุกเรื่องราวฉันฝังไว้ในป่าช้า อย่าคิดว่าฉันจะไปสนใจกับคนไร้ใจอย่างเธอ ก็ใจมันเจ็บมันเคยได้เจอก็เธอเป็นคนเสียมโซ งูพิษงูเห่าที่เขาว่าร้ายเป็นต้องจิตสายมาได้เจอเธอ เสื้อสีกระทิงป่าที่เคยได้เจอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมาสิบเอ็ดรอดอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมาสิบเอ็ดรอดอ มองมองทำไม มองมองทำไมของใจอะไรหรือเปล่า เก็บเอาแววตาที่มันลอดเผากันใจมันเจ็บและเจอ งูพิษงูเห่าที่เขาว่าเลย เป็นต้องจิตสายมาได้เจอเธอ เสือสิงกระทิงป่าที่เคยได้เจอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมาสิบเอ็ดรอดอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมาสิบเอ็ดรอดอ มองมองทำไมมองมองทำไมของใจอะไรหรือเปล่า ฉันลืมหมดแล้วในทุกเรื่องราวฉันฟังไว้ในป่าเจอ งูพิษงูเห่าที่เขาว่าเลย เป็นต้องชิดซ้ายมาได้เจอเธอ เสือสิกระทิงป่าที่เคยได้เจอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมาสิบเอ็ดรอดอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมาสิบเอ็ดรอดอ เลขหนึ่งสองตัวรอเรือดอเด็ก เจ้าจันรอเรือสระอีงองู
อังอุงอิง
ใจเจ็บและจำจำไว้เป็นครู รักใครต้องดูให้ดีเสียก่อน รักใครต้องดูให้ดีเสียก่อน ขอบคุณครับนี่บรรยากาศแบบพินสามสายนะครับลองเล่นงานเพลงแบบ
อ่า
ธันวาอาสยามดูนะครับโอ้โหแนะนำขึ้นมา
อ่า ก่อนจะพบกับหนูมิเตอร์อาสยามเนี่ย
อ่านะครับโอ้โหเดี๋ยวพี่หนูเดี๋ยวมอบความสุขให้วันนี้เต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็ยังส่งท้ายสนุกกับวงเดือนเพ็ญด้วยนะครับโอ้โห
ครับผม โอ้โห โอ้โหชุดล่าสุดของพี่หนูนี่เลยนะ
อะไรอะ อะไออะไร
เข็ดรักเจ้าพระยา
เข็ดรักเจ้าพระยา
โอ้นึกว่าจะบอกเสื้อแขนยาวเป็นคอปก
เพลงแรกนะเพลงแรกที่แรกๆนะ
ครับ
อะไรนะพบรักปากน้ำโพ
อ่า พบรักป่าน้ำโพ
ไรออยคอยรัก
ครับ
โหนี่เยอะแยะเลยไหมคนขี้เอาบ้าง
โอ้แล้วก็ เอ้ย
อาย
คนขี้อาย
เออเกลียดคนสวยอะไรพวกนี้
นอนเออเกียรติคนสวยหนูพี่นอนผีเสื้อ
อ่า
สัญญาก่อนนอน
อุ้ยเยอะมีเยอะ
สัญญาณดานไม่ดี
เออไอชิบหายกางเกงได้นั่นแหละ
เอ้ย คนละอันกันเลยตัวนี้ก็เคิมไปเรื่อยนะฮะเอ๊ะจัดเมื่อกี้จัดไหมจะไม่จัดเหรอ
เคิมไป
ไหนๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้ดูเออ
เฮ้ย ผมจับเพลงอื่นดีกว่า
เออยิ่งยงต้องเพลงไหมยิ่งยง
ไม่เอาไม่เอา
เออ
อาสยามดีกว่าอาสยามดีกว่า
อ๋อได้ครับ
เออเอาอาสยามวันนี้อาสยามมาปก้ติเล่นแกรมมี่อะไรเงี้ยเขาได้ยินมา
โอ ย
ไม่เป็นไรจัดได้เรื่อย
วันนี้คนแต่งมาเองเลย เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบท่ามนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุง ไม้นุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่ากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่ง ไอ้หนุ่มเมืองกรุง พายนุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่ากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไร จะไปขอแต่ง